ค่ะ
ถอยอีกได้ไหมฮะถอยอีกได้ไหมฮะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ลำดับต่อไป
ก็ถือว่าเป็น
เป็น เงินทุนทั้งหมด1,400,000 บาท
อืมค่ะ
ก็ เรื่องกีฬาเรื่องดีฮะผมก็สนับสนุน ทำเป็น โดมเป็นเล่นกีฬา ก็ดีฮะจะได้แข็งแรงจะได้ไม่ร้อนมาก
ที่ผ่านมาทางมณฑลทหารบกที่ 5 ก็ได้รับความกรุณาจาก บริษัทน้ำตาลสุรินทร์มาโดยตลอดนะครับ ซึ่งเมื่อปีก่อนนู้นก็ท่านก็สนับสนุน โรง ฟิตเนสนะครับให้กับกำลังพลและครอบครัว ซึ่ง ปัจจุบันก็ใช้ประโยชน์ได้เป็นอย่างดี ในปีนี้นะครับทางหน่วยก็มีโครงการที่จะให้กำลังพลและครอบครัวได้มีการออกกำลังกาย ซึ่ง เกิดประโยชน์ทั้งสุขภาพร่างกาย แล้วก็ทำให้ครอบครัวทหารเนี่ยมีความอบอุ่น เป็นครอบครัวที่เข้มแข็ง แล้วก็ป้องกันยาเสพติด ก็ได้เรียนประสานไปทางท่านพี่ยงยุทธผู้จัดการนะครับ ท่านก็ เห็นความสำคัญและก็เห็นประโยชน์ของโครงการนี้นะครับ ท่านก็ได้สนับสนุนงบประมาณ มาทำเป็น โดมอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งก็สามารถใช้ประโยชน์ ได้อเนกประสงค์ตามที่ได้กล่าวไว้นะครับ คือทั้งเป็นที่ออกกำลังกายของ เยาวชนลูกหลานของครอบครัว นอกจากนั้นก็จะใช้เป็นสถานที่ในการอบรมอาชีพ แม่บ้านครอบครัวทหารด้วยนะครับ ซึ่งก็ถือว่ามีประโยชน์อย่างมากในนามของมณฑลทหารบกที่ 5 ก็ ขอกราบขอบพระคุณ ความกรุณาของบริษัทน้ำตาลสุรินทร์ในครั้งนี้ด้วยครับ
อืมค่ะ
สนับสนุนโดย น้ำดื่มสีเหลาทับ ทุกหยดใสใส่ใจเพื่อ